สวัสดีครับ ผมปุณพัฒน์ศิราเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันจิวเวลรี่ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญหลักแสนเหรียญนี้ครับ
ร้อนเงินของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสด โทร ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปด เฟซบุ๊กร้านปาหนันจิวเวลรี่
สำหรับเหรียญนี้หลายคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับ เพราะว่าร้านปาหนันนั้นประกาศรับซื้อไปก็หลายครั้งนั่นคือเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปี สองพันห้าร้อย บล็อกอักษรบางนั่นเองครับสำหรับนะฮะบล็อกนี้นะครับต้องขอย้ำก่อนว่านะครับว่าบล็อกอักษรบางหรือว่าบล็อกพิมพ์เล็กสำหรับเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปี สองพันห้าร้อย นั้นนะครับได้สร้างมาเท่าที่เห็นก็คือมีสองบล็อก เราจะเรียกว่าบล็อกหาง่ายและบล็อกหายากสำหรับบล็อกหาง่ายนั้นนะครับบอกเลยว่าราคาไม่ได้แรงเลยนะฮะราคาจะอยู่ราวๆเพียงแค่เหรียญหนึ่งนะฮะสามบาทถึงสิบบาทเท่านั้นครับยิ่งสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้ถ้าบล็อกหาง่ายราคาก็จะเล่นกันอยู่ประมาณไม่เกินห้าสิบบาทครับแต่บล็อกหายากนั้นมีความพิเศษมากเพราะปัจจุบันนั้นนะครับเจอกันไม่ถึงหนึ่งร้อยเหรียญด้วยซ้ำครับ สำหรับนะบล็อกนี้หลายคนสงสัยกันแล้วครับว่าจะดูยังไงถึงจะให้ได้ราคาสูงๆและผมบอกเลยว่าราคานั้นครับถ้าสภาพนะครับเอาแค่ธรรมดาเริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาทแล้วเรามาดูกันก่อนว่านะฮะแบบไหนคุณถึงจะได้ หนึ่งหมื่น บาท จุดเริ่มต้นจุดแรกเลยนะครับให้คุณดูนะฮะเลขสองกับเลขห้านะในคำว่ายี่สิบห้าสตางค์เลขสองกับเลขห้านั้นจะต้องห่างกันครับลองเปรียบเทียบกับเหรียญที่คุณมีอยู่นะฮะเลขสองกับเลขห้าต้องห่างกัน นะฮะจะมีช่องระหว่างตรงกลาง และอีกจุดหนึ่งนะครับคือสอเสือกับตอเต่าก็ต้องห่างกัน เหมือนเดิมครับสังเกตง่ายมากเลย ต่อมาให้คุณดูตรงที่พอพาน พอพานคำว่าพศสองพันห้าร้อย พอพานตรงคำว่าพศสองพันห้าร้อยนั้นจะมีเส้นหนึ่งลงมาครับเป็นปลายของคทา ลงมาที่กลางพอพานพอดีถ้าเป็นแบบธรรมดานั้น ปลายคทาจะลงมาตรงท้ายพอพานทำให้เหมือนกับฟอฟัน คุณดูแค่จุดนี้ง่ายๆครับและเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสองพันห้าร้อยคุณได้เงินหลักหมื่นแล้ว แยกให้ออกนะครับระหว่างยี่สิบห้าสตางค์กับห้าสิบสตางค์หลายคนจะสับสนครับ คุณได้เงินหลักหมื่นแล้วนะครับแล้วต่อมาทำยังไงถึงจะอัพราคาให้ขึ้นถึงหลักแสนได้ สำหรับหลักแสนนั้นนะฮะเขาดูกันที่สภาพความสวย ให้ดูตรงภาษานะตัวอักษรต่างๆเช่นคำว่าประเทศไทย คุณจะเห็นเส้นเล็กๆอยู่บนคำว่าประเทศไทยหรืออยู่บนตัวหนังสือต่างๆที่อยู่บนเหรียญนั่นหมายความว่าสภาพนั้นนะฮะมีการผ่านการใช้ค่อนข้างที่จะน้อยแต่ปัจจัยสำคัญยังไม่หมดแค่นั้นให้คุณดูตรงที่ตราแผ่นดินบนเหรียญ ถ้าตราแผ่นดินนั้นชัด นะตรงกลางที่มีช้างสามเศียรนั้นชัด นั่นแหละครับราคาตอนนี้ขึ้นถึง ห้าหมื่น บาทแล้ว ห้าหมื่น บาทแล้วนะฮะ ยังไม่จบเท่านั้นครับสุดท้ายนี้ให้คุณดูที่ผิวเหรียญ ถ้าผิวเหรียญมีความมันวาว สวยๆเลยฮะไม่มีสนิมกินนะฮะหรือว่ามีตำหนิน้อยๆแน่นอนเหรียญที่คุณมีในมือราคาขึ้นขั้นต่ำหลักแสนแน่นอนครับใครมีแบบนี้สังเกตดูให้ดีๆครับร้านปาหนันบอกเลยว่าผมรับซื้อจริงๆเรามีใบอนุญาตถูกต้องเราถูกตรวจสอบโดยกรมการปกครองเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นมิจฉาชีพร้านปาหนันมีหน้าร้านครับเรารับซื้อจริงๆขอแค่ของที่คุณมีนั้นตรงตามที่เราต้องการเหรียญทุกอย่างเป็นเหรียญที่นักสะสมนิยมและต้องการครับอยู่ที่ว่าคุณจะมีหรือเปล่าเท่านั้นเองครับถ้าคุณมีฮะสามารถติดต่อเข้ามาได้ครับทาง Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่ถ้าใครถนัดทางไลน์ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับทางไลน์ของเรา ไอ ดี ไลน์ของเราคือ แอทปาหนันแปดแปดแปด หรือโทรสอบถามก่อนได้ครับทาง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ร้านปาหนันเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ